สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาทักทาย เพื่อนๆทุกท่านด้วยการ สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สกลนครนะคะ เดี๋ยวก็จะพากะทิไปเที่ยวทุ่งนะคะ วันนี้บ้านเรา อากาศก็จะหนาวเย็นนะคะ สังเกตดูจาก ขนของกะทิก็จะปลิวพัด นะคะ ใส่เสื้อสองชั้นเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวไหมพรมนะคะ ฝีมือการ ทำสินค้าจากโอท็อปสกลนครนะคะ ซื้อมาหลายปีแล้วล่ะนะคะ มาหลายตัวเลยนะคะ ก็ใช้หลายปี นะคะ เดี๋ยวกะทิก็จะลงไปทุ่งนานะคะ ตอนนี้ ก็เตรียมจักรยาน ของกะทิไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตามกันไปที่ทุ่งนาเลยนะคะกะทิก็นั่งรอเราอยู่ นะคะ เดี๋ยวติดตามพวกเราไปเลยค่ะ ว่าจะพากะทิไปเที่ยวทุ่งทำอะไรบ้างนะคะอันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันของแมวเหมียวในช่วงวันหยุดนะคะ ไปกะทิขึ้นรถแล้วขึ้นรถขึ้นรถ กะทิขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะปั่นลงทุ่งแล้วจ้า ไปเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น เส้นทางนะคะ ก็จะเป็นถนนลูกรังอยู่นะคะ ลูกรังที่เป็นหลุมบ่อเดี๋ยวเพราะว่า รถสิบล้อก็หกล้อเนาะ วิ่งผ่านขนดินในทุกวันนะคะ ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนาข้าว ตอนนี้เขาเกี่ยวไปแล้วนะคะ มีวัวด้วย วันนี้กะทิเห็นวัวด้วยนะคะ มีวัวด้วยมากินฟางนะคะ ฟางข้าว จะเป็น ป่าข้างๆทางนะคะ เป็นถนนไปนา แต่ซึ่งสามารถทะลุไปถึงหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งก็คือบ้านน้องมะเกลือนะคะ เป็นโรงเรียนเก่าที่ แม่เหมียวเคยสอนนะคะ จุดหมายปลายทางของกะทิก็คือ เราไม่ไกลเราไม่ไปลึกมากเนาะเราก็กลัวคนด้วยแหละนะคะ ก็อยู่ในถึงแยกนี้เราก็พอแล้วค่ะ ก็มาอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ เช้าเย็น นะคะ ได้ทำภารกิจส่วนตัว ซึ่งข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ก็มาถึงจุดหมายปลายทางกะทิเขาก็จะทำธุระส่วนตัวแถวๆนี้นะคะ ถึงแล้วกะทิ ลงมาได้แล้วจ้า อ่าลงมาลงมา เร็วเร็วเร็วลงมาแล้ว <laughs> จะทำภารกิจอะไรบ้าง เดี๋ยวดูนะ ว่ากะทิทำอะไรบ้างที่มาแถวๆนี้นะคะเขาก็ดมกลิ่นเนาะ เพื่อจองดูเจ้าถิ่นแต่ละที่นะคะ ซึ่งก็คือที่เดิมๆที่กะทิ เคยทำอันนี้เป็นภารกิจของกะทิที่ทำมาสิบกว่าปีเลยนะคะ ที่พามาที่นี่เขาก็ชีอะไรของเขาไป นะคะ ก็ เลี้ยงดูเขามานะคะ ก็จะสิบห้าปีแล้วนะคะ ก็เข้าใจวิถีชีวิตแล้วก็ลักษณะนิสัยของเขานะคะ ก็รักมากนะคะ รักมากก็รักเหมือนลูกเนาะเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่อยู่ที่บ้านของเรา หลายๆคนก็เป็น เอฟ ซี กะทินะคะ ก็เฝ้าติดตามว่าเออทำไมเขาสุขภาพดี นะคะเราก็คือเอาใจใส่ด้วยความรักแล้วก็พบหมอ ตามนัดนะคะ ตามนัดก็ฉีดวัคซีนนู่นนี่นั่นนะคะ ให้ครบนะคะ ได้เลี้ยงดูแล้วก็สงสารนะคะ อยู่ร่วมกันมานาน นอนด้วยกันทุกวันค่ะกับแมวเหมียวนี่นะนอนไม่ได้นอนด้วยเตียงนะคะ แต่ว่านอนในห้องนะคะก็จะจัดที่ให้เขาอีกที่หนึ่ง นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูกะทิของเรานะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาทำภารกิจส่วนตัวของเขาไปด้วยนะคะ ขากลับนี่ นะคะกะทิก็จะเดินกลับอย่างเงี้ยค่ะ วิ่งหนีจากเราเราก็จูงจักรยานตามนะคะ ก็จะไม่ได้สนใจอย่าดีก็แวะ เยี่ยมชมอะไรของเขาอย่างนี้ตลอดนะคะ เราก็จูงจักรยานตามไม่ได้ไม่ได้ปั่นกลับนะคะ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย ของเขาไป ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแวะ ดมแวะฉี่ระหว่างทางนะคะ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่เราทำขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามพวกเราขอบคุณมากๆค่ะ ที่เอ็นดูกะทิกับสุวรรณศรีแมวเหมียววันนี้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเร็วกะทิเร็วกลับบ้านแล้วจ้า